วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2513 ธรรมปาฏิโมกข์ ครั้งที่ 3
ธรรมปาฏิโมกข์ของเราวันนี้ก็จะพูดกันถึง เรื่องความสับปรับของภาษาพูด เรื่อยๆไปตามเคย บางคนอาจจะคิดว่าทำไมพูดกันไม่รู้จักจบ เรื่องความสับปรับของภาษา เพราะว่าที่จริงมันมีมาก มันมากเท่ากับความไม่รู้ ของคนที่กำลังพูดกันอยู่ ทีนี้มันหลายพวกหลายฝ่าย และแต่ละฝ่ายมีหลักไม่เหมือนกัน เป็นคำพูดคำหนึ่ง สำหรับพวกที่ มีอัตตาก็มาความหมายอย่างหนึ่ง พวกที่ไม่มีอัตตาคือเป็นอนัตตาความหมายมันก็อีกอย่างต่างหากแต่คำพูดนั่นคำเดียวกัน พวกที่ถือว่านิพพานเป็นอัตตาหรือว่ามีอัตตา ในศาสนา ก็นิพพานก็มีความหมายไปอย่างหนึ่ง มีพวกที่ถือว่า ไม่มีอัตตาแม้แต่นิพพานก็เป็นอนัตตา อย่างเถรวาทเรานี่ อย่างนี้นิพพานคำนี้ก็มีความหมายไปอีกทางหนึ่ง นี่ ไอ้ความสับปรับของภาษาอย่างนี้มันจะโทษใครได้ มันเป็นเรื่องระหว่างนิกายระหว่างลัทธิ อย่างพวกมหายานนี่ทำนองมีนิพพานเป็นอัตตา ส่วนเถรวาทนี่ไม่มีอะไรที่เป็นอัตตา พุทธศาสนาด้วยกันแท้ๆก็ยังมีต่างกันอย่างนี้ ทีนี้เมื่อพูดไปถึงศาสนาอื่นโดยเฉพาะศาสนาฮินดูซึ่งมีอัตตา เป็นประจำนี่ คำว่านิพพานก็ต้องมีความหมายเป็นอย่างอื่น คือเป็นอัตตาไป นี่นิพพานมีความหมายเป็นเพียงกามารมณ์ที่สมบูรณ์ก็มี อย่างพวก กามสุขัลลิกานุโยคโลกายตะนี่ นิพพานเคยมีความหมายเป็นเพียงความสุขในขั้นจตุตถฌานก็มี และนิพพานมีความหมายเป็น อากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ในสมัยพุทธกาลในลัทธิอื่น ในสำนักที่พระพุทธเจ้าเคยเข้าไปศึกษาอย่างนี้ก็มี อย่างนี้เมื่อเอามาวางพร้อมๆกันคราวเดียวกันความหมายมันก็คนละอย่างดูเป็นเรื่อง ไม่จริงหรือสับกลับ คำว่านิพพานมีได้ตั้งแต่กามารมณ์ กระทั่งความสุขในสมาธิ กระทั่งความดับเสียซึ่งความรู้สึก กระทั่ง มาเป็นอย่างของพระพุทธเจ้า คือความไม่มีแห่งตัวกู นั่นเราจึงถือเอาเรื่องตัวกูเนี่ยเป็นเรื่องธรรมปาฏิโมกข์คือเป็นเรื่องทุกเรื่องเป็นเรื่องทุกสิ่ง จึงพูดได้ทุกวันนะโดยไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง อย่างสังสารวัฏเนี่ยเวียนว่ายในวัฏสงสารนั่นนะมันไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากความ เกิดดับไม่รู้สิ้นสุดแห่งตัวกู ซึ่งเป็นเพียงความคิดความนึกชั่วขณะเท่านั้น วัฏสงสารตามความหมายที่แท้จริง ในวันหนึ่งวันหนึ่งเกิดได้หลายวัฏสงสารคือหลายรอบรอบหนึ่งก็เป็นปฏิจจสมุปบาทรอบหนึ่งวันหนึ่งเกิดหลายรอบวัฏสงสารวันหนึ่งมีหลายรอบ ก็คือรอบหนึ่งแห่งตัวกูแห่งการเกิดของตัวกู วัฏสงสารก็ไม่ใช่เรื่องอื่นนอกจากเรื่องตัวกู ที่เรื่องตรงกันข้ามคือนิพพาน มันก็ไม่มีเรื่องอื่นอีกนอกจากความไม่มีแห่งตัวกูหรือความไม่เกิดแห่งตัวกู ไม่เกิดชั่วคราวก็นิพพานชั่วคราวไม่เกิดตลอดกาลก็นิพพานตลอดกาล ถ้าอยากมีตัวกูมันก็เป็นนิพพานอยู่ตลอดเวลา มันก็มีเท่านั้นเอง เพราะไปมีตัวกูเขามันก็มีวัฏสงสาร ถ้าไม่เกิดต้องปฏิบัติเพื่อนิพพานเพื่อดับเสียซึ่งตัวกู นี่เรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเช่นเรื่องกรรม เรื่องการกระทำผลของการกระทำนี่ ถ้ามีความเข้าใจถูกต้องจะเข้าใจได้ว่า เป็นเรื่องตัวกูชัดๆเลย ถ้าไม่มีอุปาทานความรู้สึกในใจในขณะนั้นว่าตัวกูแล้วมันไม่มีกรรม การกระทำนั้นไม่เป็นกรรม บัญญัติไว้เป็นกลางๆว่าเจตนาเป็นตัวกรรมเป็นกรรมเพราะมีเจตนา นี่เจตนามันก็ต้องมีเพราะมีตัวกู ความรู้สึกที่เป็นตัวกูมีมันจึงมีเจตนา นั่นจึงเป็นกรรมของตัวกู ถ้าความรู้สึกที่เป็นตัวกูไม่มีกรรมก็ไม่มีเหมือนกัน กรรมก็สิ้นสุดไปเหมือนกัน เป็นที่สิ้นสุดแห่งกรรม ถ้ามีตัวกู มีเจตนากรรมดีทำชั่วเป็นบุญเป็นบาป เป็นกุศลเป็นอกุศลนี่ล้วนเป็นเรื่องของตัวกู จะทำลายเสียซึ่งกุศลและอกุศลมันเป็นเรื่องว่างเป็นเรื่องนิพพานอย่างนี้มันก็ คือทำลายตัวกูเสีย ตัวกูนี่ไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ต้องฆ่าร่างกายไม่ใช่ต้องฆ่าตัวตาย แต่ต้องฆ่า ตัณหาอุปาทานนั่นเสีย อุปาทานโดยเฉพาะว่าตัวกูต้องฆ่าเสีย อัตวาทุปาทานความยึดมั่นโดยวาทะว่าตน นั่นคือตัวกู ถ้าโอกาสหรือสิ่งแวดล้อม ยังมีมันก็เกิดเรื่อยเกิดเรื่อยไปอัตวาทุปาทานวันหนึ่งหลายหนหลายหนทุกทีเป็นตัวกูทีหนึ่งก็เป็นวัฏสงสารทีหนึ่ง ที่นี่ประเด็นที่สำคัญที่จะต้องพูดกันก็คือว่าไอ้ตัวกูเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือไม่ได้มีอยู่จริง ถ้าไม่ได้มีอยู่จริงทำไมจึงพูดอยู่เดี๋ยวนี้ว่าตัวกูเนี่ยเกิดทุกทีที่มีโอกาสและมีสิ่งแวดล้อม เกิดการกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทาง ไหนก็ตามเนี่ย แล้วก็โง่แล้วก็เผลอสติไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวกูก็เกิดขึ้น แล้วตามความรู้สึกหรือวิชาความรู้ของคุณที่มีอยู่เดี๋ยวนี้จะเรียกว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ได้มีอยู่จริง นั่นมันคือความสับปรับของภาษา เพราะว่าอาจจะพูดได้ว่ามีอยู่จริง เพราะมันเกิดจริง อัตวาทุปาทานว่าตัวกูว่าของกูนี่มันได้มีอยู่จริงๆแล้วมันได้เกิดขึ้นจริงๆชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ดับไป แล้วก็ต้องพูดว่ามันมีอยู่จริง ตัวตนนั้นมีอยู่จริง แล้วมันเกิดทุกคราวที่เผลอสติ ทางอายตนะ